สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการอยู่ล่องชานเนาะ บ่เนาะ ของการกลับบ้านเนาะ
แม่น
แล้วมื้อนี้คือพ่อเขาสิพาเขาไปเอาเฟืองทุกคน
มาฮอดบ้านพ่อก็ลงโทษเลยเนาะ เพราะว่าไปเอาเฟืองให้งัวเด้อ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านเฮายามนี้เป็นยามฤดูใบไม้ร่นเนาะทุกคน หญ้าก็เลยเป็นสีนี่นะ บ่เฮ็ดให้ตัวงัวบ่มีหญ้ากินทุกคน ก็เลยว่าสิไปเอาหญ้ามาให้งัวเนาะ ไปเอาเฟืองเนาะ แต่ละปีแล้วแม่นไปตัดต้นกล้วยเนาะ
ไปขี่รถจักร แต่มันเอ็นทางนี้
<laughs> ตกใจแม่เจ้าเด้อ
เอาสิปากันข้ามน้ำพุ้นแหละทุกคน ไปเอาเฟืองอยู่ฟากเหนือพุ้นแหละ เพราะว่าฟากนี้เขาเจ้าหันเอางานแล้วเขาเจ้าก็ไปเอาหมดละ แล้วเขาจะไปเอาอยู่ฟากเหนือพุ้น ขอเพิ่นแด่เนาะทุกคนเนาะ ขอเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเออไปเอา เพิ่นก็ไปเอา แล้วเขาจะไปเอา เอาจากรถเนี่ย
ประมาณรถหนึ่งนี่แหละ
รถเดียวอะ
เออ เอาหลายเขาก็บ่เฮอ เขาก็ไว้ให้งัวเขากินคือกัน แล้วเขาก็สิไปซอกเก็บผักเก็บหมี่ทางฝั่งเหนือเนาะ ว่าสิมีอีกคน โดนแล้วบ่ได้ไปทางพุ้น
ไป เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ
ขี่รถวีโก้ก็ยักสั้นๆ เส้นๆ หนึ่ง
เอาเสื้อ เสื้อ เสื้อ
โอ้ มีแต่คนเต็มๆ ไปนำกันเนาะ
ไปบ้านเด้อแม่
อ๋อ มึงมา มึงมันทางมึงบ่เห็นหรอ อันนี้ยังเป็นอุทยานอยู่ โอ้ อันนี้ยังอนุรักษ์อยู่เลยค่ะ
อ๋อ เขตอนุรักษ์ภูเขาควาย ป่าสงวน มีเมืองล่องชาน บ้านโพนม่วง
เขาบ่เอ็ด ตะกี้เป็นป่าสงวน แล้วเขามาเปลี่ยนเป็นอุทยานอนุรักษ์เอา
อ๋อ
แต่ก็อนุรักษ์
โอ้ น้ำชานมื้อนี้ใสเนาะ
ใสเนาะ
คักขนาดเลย
เจ้าจกดินได้สิไม่ใส่อันเดียว เขาเจ้าจกที่สา
จกที่ใด
เอาจกที่เทิง
ซ้ำนี้ก็ใสอยู่ละบ่ คันซ้ำนี้นะ เมื่อวานนี้แฮงบ่ใสเลย เมื่อวานนี้ผ่านขัวมานะ ขุ่นปิ๊กเลย มื้อนี้ยังใสกว่านี้
เอาอยู่เทิง อยู่บางที่เขาก็เอา
แม่นสวนเผือนี้นะ งามเนาะ แบบปลูกบ่ได้เสียหญ้าเลยก็งาม
คือมือเขาที่น่ะ
ตอนนี้เขาก็จะเอารถอีแตนข้ามน้ำชานไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ใครแต่ว่ายามนี้ข้ามได้แล้ว เพราะว่ายามนี้ยามมันน้ำบ่หลาย คันยามน้ำหลายนี่ อู้ เต็มตะฝั่งข้ามบ่ได้เลย เพิ่นพากันเบิ่งกันเดี๋ยวเพิ่นบอก <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งมา หลายว่ะ ใหญ่ว่ะ
ไปเลยแม่ ข้ามไปเลยล่ะ น้ำแห้งสัตว์บัดนี้ น้อยๆ บ่ไปซ้ำแล้วบัดนี้
ตอนนั้นน่ะเฮาไปเดี๋ยวก่อน เฮาฮอดสวนเนาะ เฮาไปซื้อน้ำส้ม เพิ่นฮอดสวนใส่เฮา เฮาไปกรีดยางเลย พอฮอดสวนแล้วเฮาไปกรีดยาง
อีแม่บอกมาฮอดสวนแล้วไปกรีดยาง ไปกรีดยาง กรีดยางด้วย พ่อแอดเข้าแกนหมดทุกต้นเลย ตานี่บ่เคยจะอยู่ละ อู้ ขาวเขียวงามเนาะ แม่เขียวขนาด
มายาก
มายากเนาะ ทางผ่านปานนี้ผู้ใดสิบ่มา ตะกี้เนาะ เป็นป่าหมดเลยอันนี้นะ เดี๋ยวนี้เป็นสวนยางหมดละพุ้นนะ มหาเศรษฐีหมดนี่อนาคต ต้นยางเต็มหมดเลยทีนี้
เ
บิ่งสวนสาลีเด้อ เป็นว่ากว้างฝากเลย นี่เฮาเห็นกองเฟืองเฮาแล้วทุกคน เฮาสิมาเอาเฟืองกองนี่เลยเนาะ เฟืองแม่แอดว่ะ กองนั่นกองอยู่หน้าเพิ่นตี้ แล้วกอง
แม่เพิ่นได้ข้าวจักเป่าปีนี้แม่เพิ่นเฮ็ดหลาย 70-80 เป่า 70-80 เป่าหนึ่ง เป่าปั้นหวะ
เป่ายืด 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 70-80 เป่า เป่ายืด
คิดว่า 100 ปลาย
ก็ 100 ปลายพุ้นแหละ คันว่าอันนั้นมา คันฮ้ายมาแล้วนะ คันฮ้ายมาก็สิได้ 100 ปลาย กองใหญ่เติบเด้นี่ เออ พอเข้านี่แหละ เข้านี่แหละ เอาต่อยสะกลเลย
บ่ ไปเข้า
เข้าบ่อนนี่นะ บ่อนสูงๆ นี่นะพ่อ มันจึงบ่ล้มนะ มันจึงบ่ได้หย่อหลาย จอดต่ำซะเลย เออ โอ้ <laughs> ไอ้ลูกสาวก็ย้านแต่รถบ่ฮอด ยังถอย ถอย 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 จะว่าบ่ไป จ้า
โอ้ เอาเสื้อมาผิดอีก
หมดคำสิว่า
ติดแต่ติดมา
เอาคนลงมาบ่
เปลี่ยนเสื้อแม่ บ่
คนลงมา คนลงมา
ລົງມາສວດໆ ແລ້ວຈະເອົາ
ອຸ້ຍ ເກັບ ນ້ອຍຟາດສະບອນລົດນີ້ເກັບ.
ມັນຊິຂຶ້ນເທິງເພິ່ນຈິງມາເຫີ.
ເລື່ອນລົງມາ ໃສ່ພີ້ກ່ອນແມ່ ດຶງນີ້ກ່ອນແມ່ ລົງມາ ນີ້ເສັ້ນລົງຫົວ. ໂອ້ ຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ຢາກລົງວ່ະ.
ເອີ ຂຶ້ນໄດ້ລະ.
ໄປອີກແນ່ມາຊະ.
ເອົາ
ເຮັດມາເປັນກໍເປັນກໍ.
ໄປຈັງເລີຍເວີຍ.
ເອະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຕໍ່ຍອດຫຼັງຄາບໍ່? ບໍ່ຫວາ? ເອົາຈາກລົດ
ລົດດຽວ ເອົາເຊືອກຮັດເອົາ.
ເຊືອກຮັດເອົາ ສ່ຳກັບຕໍ່ຫຼັງຄາພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ເສຍນະ ລົດດຽວ ຢຽບ ສວຍຈັງເລີຍ.
ເຕັມແລ້ວຕິ.
ໂອ້ ບໍ່ເອົາໄມ້ນະ ຄ້ອນມາຕົວນີ້.
ອຶ
ເອົາໄໝ?
ຟ້າວ ເລັກກວ່ານັ້ນມາບໍ່ຊອກ.
ອໍ
ບໍ່ ລັດທາງຫຼັງ
ນະ ສອງອັນເລີຍ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງ ຕັດພາບມາອີກທີ ຕອນນີ້ເຕັມແລ້ວເນາະ ລົດຈຸພູໜຶ່ງ. <laughs> ປ້າດິໂຕ ເມື່ອຍບໍ່ນ້ອງຢູ?
ກໍເມື່ອຍຢູ່.
ເຮົາຊິຂີ່ຈັ່ງໃດລ່າສຸດ?
ບໍ່ໄດ້ຂີ່
ຍ່າງເອົາແຫຼະບັດນີ້.
ຍ່າງເອົາ.
ຄັນເຟືອງຕົກນີ້ຄົນກໍຕົກນຳແລ້ວແຫຼະ. ປ້າຢູ່ ອັນ ມຶງເຄີຍເຫັນໜັງຊຸບເປີແມນບໍ່? ໜັງອັນ ມັນມີອັນປີສາດກັບອັນຊຸບເປີແມນຫັ້ນນະ. ຊຸບເປີແມນງອຍຢູ່ເທິງພູຫັ້ນນະ. <laughs> ມຶງຫັ້ນເປັນປີສາດກຳລັງທຳລາຍ.
ເຮົາກໍຈະເອົາເຊືອກມັດແບບນີ້.
ເຮົາກໍຊິເອົາເຊືອກມັດໄວ້ເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານໄປນຳທາງແລ້ວມັນຊິໂຍດລົງເນາະທຸກຄົນ.
ເອົາມາຈາກພີ້ໄດ້ໄໝ? ເຊືອກ ແລ້ວຈະເອົາອີກເສັ້ນໜຶ່ງເດ້ ເອົາ
ນີ້ ເອົາອັນນີ້ມາ.
ເອີ ເອົາມາ ຕາມລົງມາ ຢຽບລົງມາ.
ອີແຕນໂງຍໜ້າລະ.
ເອົາມາດ້ານນີ້ອີກຫວາ?
ເອີ ມັດທາງດ້ານນີ້ອີກບາດໜຶ່ງ.
ເອົາລູກຫຼ້າ ເອົາເກີບແມ່ນີ້.
ບໍ່ ບໍ່
ເອົາມາ.
ທຸກຄົນ ລ່າສຸດ
ເກີບບອມຢູ່ໃນເລີຍ.
ເອີ ຕ້ອງຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ. ລ່າສຸດເກີບນ້ອງບອມເສຍເນາະ ເຫັນແຕ່ກິ່ງດຽວ. ຕ້ອງແມ່ນຢູ່ໃນລົດອີແຕນນີ້ແຫຼະ ພໍຫອບໃສ່.
นี่ เข้าเอ้ย มาฮื้อไฟได้ไหม
ไอ้แม่มาจับอันกล้องเฮา สิไปฮื้อใส่อีพ่อ ฮื้อจังเด้อ
ฮื้อเลย
อันลูกสาวลากับคำแอวอยู่เทิง
เอาเด้อ ขึ้นไปก่อน โอเค มันก็จะฟ้าเด้อ ฟ้าเด้อ
อย่าฟ้าวกันดึงอยู่เนาะ
เอา ดึง
เสื้อขาดซะเนาะ บ่เห็นสภาพอีกอยู่เลย จักสิเป็นยังไง
จะรถไปไว้ ไว้ที่ว่าเขาจะมาเอาอ่ะ
ก็ไว้นี่เลยเนาะ
เกือบคู่ใจเพิ่น ไปทุกคน เฮาได้มาอันฟากในแล้วเนาะ เฮาก็บ่เป็นแบบการข้ามมาเสียเวลาเปล่าเนาะ กลับคืนไปเฮาก็สิซอกอันอยู่อันกินอีกเนาะ
เอาเมือหลายอย่างเนาะทุกคน ได้เฟืองแล้วเฮาสิไปเซาะผักบัดนี้นะ ไป
แม่น
ผักก็หลายๆ ได้อยู่พี้น่ะ ผักธรรมชาติ บ่มีไผปลูกนะทุกคน ให้เบิ่งกันว่า
อันนี้ก็เป็นกินได้ผักอันนี้นะ
เออ อันนี้ก็เป็นผักเฮือบินเพิ่นว่านะ
ผักเฮือบิน
คนบางคนก็มัก บางคนก็ว่าคิว
ฮะ
ผักอันนี้ดูนี่ ลงไปอันนี้งามๆ นี่ ผักกูดอ่ะ เออ อันนี้น่ะ ผักกูดเรียบแคมอันนี้บักกะลาย นี่ โอ้ ปลูกบักกะลายตัวนี้ มันหลายแล้ว คันผักกูดอันยามนี้มันหลาย อยู่สิมี อ้าว บ่มีหรอ
มีอยู่ แต่บ่มีหลาย
เอาไปคั่ว เอาไปเอ็ดเด้อ แซ่บเลยนี่ มันหลายคนไปบ่อนนั้นน่ะ งั้นก็เลยว่าบ่มี ผู้เดียวก็ไปเด้ เห็นอันเขาเจ้ายามเดียวก็ไปคั่ว ไปซ้อน ไปเอ็ดกินโค ผักงามงาม อันนี้แม่นหมดเลยทุกคนนี่นะ เรียบไปตามอันนี้ นี่ ผักอันนี้ เห็ดตาบสิเด้อยามนี้ ได้หลายบ่
หลายอยู่
บ้า
พออยู่พอกิน
ได้บักหลายเนาะนี่ ของเฮานะทุกคน
ได้กินแล้วนี่ บ่พออยู่พอกินละ อ่ะ ใส่ถุง เก็บผักกูดงองอันนี้ เก็บผักกูดนำอันนี้เราคิดเห็นยังบ่ โอมูซูเปอร์ สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะพาทุกคน
วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าป่าไปเก็บผักกูดกันนะคะ
<laughs> มักเบิ่งคลิปเพิ่นเด้อเนาะ โอ้ เป็นตาสะออน
คือได้แล้วเนาะ อยู่ป่าอยู่ดอยคือกันปะ
ป้า เรื่องคักแท้ ตาสะออนพี่น้อง เฮาเห็นของดีผลไม้ป่า คือบอกเลยว่า เรื่องเต็มต้นเลย เนี่ย แม่ บ่ฮู้เด้ นี่พี่น้อง
อะไรอยู่วะ โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว หักเด้อบอม อู้ ตกเลยอีบอม เอาไป เอาไป เออ เออ หมด
ต้นน้องเพชรมันหักกะ แต่พ่อแบบจึงเอาบ่ได้เนาะ เขาจึงบ่กินเนาะ
มันหอม
ไปเด้อละ
มันหอมขนาดนี้ทุกคน นี่นะตกพี้ ผมบอกให้เตะนี่ตกลงนี่ มันสุกทิ้งละ มันจะโกย
บ่สะเงียบเขี้ยมกลุ่มจักหน่อย
อ่ะ ขึ้นมา
นี่ เมื่อสามหน่วยนี่วะ
สามหน่วย
นี่หน่วยนี่คือบ่เอา
เหลืองๆ ซะ
บ่ นี่มันคือบ่เอา มันเป็นเนี่ย
นี่เสือ จับเบิ่งดู
นี่อ่อน
เอากิน หมากหนึ่ง กินโชว์ FC เบิ่งดูว่ามันเป็นไง อยู่ได้แซ่บบ่
จับก่อนไหม จิหยิกเอานี่ เอาก็เอาแท้เอาว่าเนาะ บ่จุ่งกับเพิ่นเด้
เอา
บางเทื่อเพิ่นจุ่ง
ยังละลายดิ
เอามานี่เนาะ บ่ได้ล้างเลยเด้อพี่น้อง เช็ดใส่เสื้อเอา เพราะว่ามันอยู่ต้นไม้ มันบ่ได้เปื้อน
มันบ่ได้ตก แซ่บเนาะ หอมๆ ขนาด
มันเป็นใจขาว กินนะ กัดแล้วมาบีเอากิน
ไปทุกคน เดี๋ยวไปหาใหม่อีก ว่าเฮาสิได้อันใดอีกเนาะ
แม่น
ทุกคนก็สิว่าแหละ เอ้า น้องบอม ทำไมเอาไปเอามาถึงได้มาฉีดน้ำกรดได้ <laughs> มาฉีดน้ำส้มได้ ก็คือหลังจากที่เฮาไปเก็บผักมาเนาะทุกคนเนาะ แล้วเฮาหั้นน่ะมาเถียงแม่แอดอยู่นี่ เถียงเพิ่นอยู่นี่ แล้วบ่อนหาเอาเฟืองหั้นอยู่กองนี้ทุกคน แล้วมานั่งอีนำเพิ่น แล้วเพิ่นว่ายังบ่ได้ฉีดน้ำกรด
แม่น เฮาก็เลยว่ามา
เฮาก็เลยว่ามาช่วยเพิ่นฉีดน้ำกรด เพราะว่าเพิ่นฉีดผู้เดียวหั้นนะ อีตนเพิ่นเลยก็เลยว่ามาฉีดช่วยเนาะน้องบอมเนาะ
แต่เจ้าของสวนยังไม่มา
<laughs> เพราะว่าสิฉีดแล้วก็หิบเมือหั้นนะทุกคน แล้วเพิ่นหั้นนะ มันก็สิกล้ามปะแล้ว แล้วเพิ่นก็ฉีดผู้เดียวอีกจังซี่นะ ก็เลย โอ้ คือสิบ่ทันดอก ฮอดแลงบ่จึงสิแล้ว
บอกตอนที่โปะออกดีๆ ได้ โปะออกบ่ดีบ่ได้
<laughs> ตอนนี้เฮาก็แบ่งกันฉีดเนาะ น้องบอมฉีดนี่ น้องยูฉีดกอง สลับไปสลับมา มื้ออื่นเฮาก็สิไปฉีดน้ำโซ มื้ออื่นเฮาก็สิไปขีดยางเฮาแล้วทุกคน มา เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปฉีดน้ำกรดช่วย ใส่ยาง ใส่น้ำยางก่อน ฮ้อนเด้ทุกคน บ่แม่นว่าบ่ฮ้อนเด้ ช่วงนี้มันใบไม้มันหล่นแล้วมันฮ้อนฮ้อน ขนาดฉีดนี่มันกล้ามเลยเลยนี่ เฮายังงงเพิ่นว่าเพิ่นคือนานฉีดแท้ ป่านนี้ยังบ่ฉีดจักเทื่อ น้องแฝดก็เลยว่าไป เฮาสิไปช่วยซะ ก็เลยว่าได้ตามที่ทุกคนได้เห็นแหละ มาฉีดน้ำกรดช่วยเพิ่น <laughs> ผักกะเก็บก็ได้หลายเติบแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่เพิ่นเว้าอันเดียวบอม <laughs>
โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกไปซีดน้ำกรดก่อนทุกคน ยุงก็หลายๆ คือว่าสิบ่มียุง แต่ว่าก็มีอยู่เด้เนาะ ไป เดี๋ยวแยกย้ายกันซีดก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงเนาะ ว่าจะซีดน้ำส้มแล้วทุกคน แม่แอดก็สิพามาตัดอ้อยโลด <laughs> สะออนเนาะ ปลูกอันเดียวก็งามหมดอยู่หน้ารูปพี้นะ พู้นนะทุกคน อ้อยอันนี้นะ อ้อยอันนี้แม่นอัน มีอ้อยอันเดียวเกาะ เขาเอิ้นว่าอ้อย
อ้อยน้ำตาล
อ้อยน้ำตาลเด้ แล้วก็อ้อยดำเด้เนาะ เออ อ้อยดำอันนี้วะ เฮาก็ว่าอยู่แม่แอดตัดอ้อยน้ำตาล เฮาสิอันย่ำได้บ่ <laughs> นี่
น้ำตาล
อ้อยอันนี้แซ่บเลย อ้อยเหนียว โอ้
อ้อยน้ำตาล อ้อยน้ำตาล อ้อยดำ อันนี้ อันนั้นอ้อยน้ำตาล อันนั้นขายังบ่มาเหมือนกัน
หว่านได้ยามนี้นะ อ้อยอันนี้นะ หว่านแฮงขนาด ไปทุกคน ได้อ้อยแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปกินอ้อยยำลิ้นกันเนาะ ว้าว สวนอ้อยเพิ่นเด้นี่นะ ก็คือเพิ่นอันอยู่เวียงจันทน์หั้นนะ ลูกเขยเพิ่นแม่นเลี้ยงอ้นเลี้ยงหนูเนาะ เพิ่นก็เลยว่าต้องได้ปลูกอ้อยไปเลี้ยงไปเกือมันทุกคน ซื้อนี่แพงแพง บางทีก็บ่มีซ้ำ เพิ่นก็เลยปลูกอ้อยมาบักกว้างๆ
เย็นๆ แห่งนี้
สิเด้ออยู่ เล็บเร็วมี
บ่เย็น เย็น เย็น แม่ว่าคักเลย เห็นเน้นเขาเน้น
ขี้กระโป้เบากับบ่ทัน ปลาเล็ม
โป้ขี้กระโป้ มันยังไปโป้ขี้กระโป้ทาน
อ้าว เย็นก็แห้งเน้นเขาเน้นเขา เขาเอาคือบอก
นี่ทุกคนเอามาแล้วก็ปอกกิน ฝั่งนั้นอีก
มื้อนั้นเห็นสาวสมพรบ่ สาวจันทร์ เป็นจะทึกในเฮือนบ่ จากตุ้ยฮะ
ไม่ได้
ไม่เคยเห็นเขา
มันนี่อ่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
สาวสิมือหลัง
บ่ได้กินโดน
บ่ได้กินโดนแล้วตั้งแต่ดัดแข้ว
เออ แม่เอ้ย
ให้มันแม่ปลูกแม่ โอ้ย
อันอีแม่ปลูก
อีแม่ฉีดยาเด้อ สิจะกินบ่ได้ แม่ขึ้นมานี่เอ้ย ไปอะกินแล้ว
เออ
แม่ฉีดยาเด้อ บ่ได้กินเด้อ ที่จริงเพิ่นตั๋ว เพิ่นบ่อยากให้กิน เพิ่นอยากให้มันใหญ่
มันบ่ใหญ่จักเทื่อ
หมากแตงคือกัน ปลูกนี่เจ้าน้อยๆ นี่เป็นตาแซ่บแฮงได้กินหมากน้อยๆ หั่น
เจ้าก็พออีหลานกันลอยไปผู้คืนนี่
เอาลูกมา
ไปวะ
ผ่าแม่ ผ่าซี่แม่แม่
กินบ่ได้
เห็น ผักกินก็ฮะ
พอแล้วนะ
จะมากล้วยมากับไอ้ตุ้ย หรือเอามาตำ
ครับ
บ่ตำซะได้ มาเสียนะ
บ่ได้ตำ
ขมบ่ มะกล้วยอันหอม
ผม
ซิมละ
เบื่อแล้วนะ
เบื่อบ่เดียวนะ
ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้คือแม่แอดตำเมียงให้กินอีกแล้วทุกคนบ่ได้เมื่ออีกละ <laughs> มานี่ด้วยว่าอึดแต่อันบ่ได้กินนะนี่นะเอาเด็กมาก็กินหมด
อึดแต่อันบ่ได้กิน
บ่อึด
อึดแต่อันบ่ได้กิน
ลงดู อึดแต่อันบ่กินเอาแม่นเด้อ
<laughs>
มือของกินเออ
อึดแต่อันบ่มี อันได้บ่มีแล้วมันอึด
นะ อันนี้ตำเมียงยั่วๆจ้ะพี่น้อง
เมียงบ้านนอกบ่
นี่แม่นเดอแม่
มะนาว
มะนาว
เมียงบ่มีน้ำตาลเด้อเออเมียงบ่มีน้ำตาลสัตว์น้ำตาลจะวาดปิก
บ่มีแป้งนัว บ่มี
เมียง
เมียงบ่มี
แป้งนัว
บ่มีเป็งนัว
เป็นหัว
เอ็ดแบบบานๆเลยตะกี้บ่มีเป็งนัว
อู้หอม
มา
ลอง
ซีมมันก่อนเด้อ
กินกิน
ชิมเบิ่ง
มากิน
ซีมมันก่อนเด้อ หยุดย่างไปเอาบ่วงเนี่ยอยู่
บวง
อ้าว
อย่าว่าได้ไอ้ตุ้ยอิ่มละ อ๋อเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
อืม
เฮ็ดเป็นตาน้ำลายเฮ้ยขนาด
เคียนมะขามยามเคียวสิฮะ
เอาน้ำตาลเป็นแป้งนัว
อืม
ลูกปอกกากของแม่จะเป็นกิน
อืมอืม
ลูกเสื้อนอนบุกปุกอะ มื้อนั้นน่ะแม่
นอนมาจากซ่องเลยพอแอดกับอีพอนี่
อือฮึ
มื้อนั้นน่ะแม่จ่ากับเขาลวกกระปูนกินบลากินเต็มเปลือยเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้อง
มากินตำเมียงนำกันเนาะ
ไปด่ามาแจ้งกินเถอะมื้อนั้น
เพิ่นมาอันเดออันนั้นวะ
มาทางป้ามื้อนั้น
ฟาดอีหยังวะ
เอากินไปอยู่
นี่กินรสนะเจ้านะ
ฟาดอีหยังวะ
เป็นอะไร
เฮายังถ่ายคลิปอยู่
แบบ
มันฟาด
เออบ่เคยกินเลยเออ มันฟาดมันฟาด
มันฟาดมักมีติบ่ ฟาดเปลือกมักมีเออฟาดใบมักมีใบมักมีฟาดก็
บ่ต้องพามันไม่หรอกมันฟาดเบอร์พักเลิศเขาทำ
ตอนนี้เราก็สิพากันเมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อกินตำเมี่ยงกะอิ่มละ น้องบอมกับแม่หันนะย่างเมื่อทางพุ่นเนาะน้องยูหันมาขึ้นรถ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย ตกรถนี่ละโอ้หายมาเลย พี่น่ะอยู่ถึงพี่น่ะทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ บ่เห็นพอเลยทุกคน ใครไปข้างหน้าอันนี้ต่ำ
โอ้โห <laughs> อึ้ง อึ้ง อึ้งกันไปเลย <laughs> คือตอนนี้เฮาก็พากันเอาเฟืองแล้วเนาะทุกคน เฮาก็สิพากันກັບເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍໄປສີດນ້ຳສົ້ມ ໄປເກັບຜັກໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ແມ່ແອດກໍເອົາຜັກກາດໃຫ້ອີກທຸກຄົນ. ໂອ້ ຢູ່ພີ້ອຸດົມສົມບູນຂະໜາດ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິພາກັນເດີນທາງກັບເຮືອນເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂ້າມນ້ຳຄືເກົ່າທຸກຄົນເລີຍ. ແລ້ວຕອນແລງນ້ອງບອມນ້ອງຢູກັບພໍ່ກໍຊິພາກັນໄປກຣີດຢາງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາເດີທຸກຄົນ. ລໍຕິດຕາມຊົມຄລິບຂອງພວກເຮົາເນາະ ວ່າພວກເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປຕະລຸຍໃສແດ່ເນາະ. ໂອເຄເດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ບາຍບາຍ.